กราบสวัสดีค่ะ Majung คนบ้านๆมาแล้วค่ะพี่น้อง คิดฮอดกันบ่คะ บ่พ้อกันโดนค่ะ บ่ได้ลงคลิปโดนค่ะ มื้อนี้คิดฮอดหลาย อดบ่ได้ค่ะ สิผัดหอยลายเนาะค่ะเนาะ ผัดหอยลายกินแซ่บๆ ก็เลยอัดคลิปเนาะ อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด แต่ว่า Majung คนบ้านๆเฮ็ดแบบง่ายๆ สูตรของเฮานะคะเนาะ มีหยังแหน่ไปเบิ่งกันค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกกระเทียมตำไว้แล้วนะคะเนาะ รวบรัดแบบง่ายๆนะคะ น้ำตาลกะแบ่งเอานะคะ น้ำตาลตามชอบ แล้วก็รสดี แล้วก็สิมี อันนี้น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผา แล้วก็นมข้นนะคะ นมข้นรสจืดนะคะ เอาป๋องน้อยมาค่ะ เฮ็ดบ่หลายค่ะ น้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันหอย ต่อไปขาดบ่ได้นะคะเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือพระเอกนะคะ มีพระเอกกับนางเอก อันนี้เครื่องปรุงครบแล้วนะคะ พระเอกกับนางเอก อันนี้พระเอกมาก่อนค่ะ หอยลายนะคะเนาะ อันนี้ Majung คนบ้านๆต้มแล้วนะคะ ต้มแล้วก็แกะฝาออกให้มันเปิดทุกตัวนะคะ เครื่องจะได้เข้าถึงพริกถึงขิงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็ใส่ไปค่ะ แกะฝาเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันพืชค่ะ มาแล้ว ไปค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ต่อค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ไปเลยนะคะเนาะ น้ำมันพืช จวดลงค่ะ บ้านๆเนาะค่ะ ผักมักไผมักมัน มักหน่อยมักหลาย ใส่จั่งใดกะตามแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ แต่ทางนี้ Majung คนบ้านๆมักเผ็ดๆเนาะค่ะ เนี่ย เผ็ดๆ ค่อยซ่วงวะซ่วงวะ จวดเลยค่ะ ฮ้อนแล้วค่ะ เตาไฟสั่งได้ค่ะพี่น้อง ผัดให้หอมๆ ตามใจชอบ ไฟทรงสิแรง เบาจักหน่อยก่อนค่ะ เห็นชัดเห็นใกล้บ่ค่ะ เผ็ดๆค่ะ หอมแล้วก็จวดค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ กะกะเอานะคะ ว่าไผหอยหลายหอยน้อย มันก็สิหวานแน่เนาะค่ะเนาะ เบาไฟจักหน่อยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใส่ไปค่ะ จวดค่ะ รสดีจักหน่อยค่ะ ตามมักค่ะ น้ำตาลนำนะคะ ตามชอบค่ะ เพราะว่าพริกเผาเขาหวานแล้ว เขาก็ใส่บ่หลาย เดี๋ยวชิมเบิ่งแล้วแต่ไผมักรสชาติใดนะคะ น้ำมันหอยค่ะ บ่ได้เทไว้ เพิ่มไฟได้เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ให้หอมค่ะ นมข้นนะคะ เนี่ยค่ะ มักน้ำๆเนี่ยนะคะเนาะ โอ้ยหอมคักค่ะพี่น้อง หอมค่ะ ทีนี้ก็ใส่ พระเอกเขาลงไปเลยนะคะเนาะ รสชาตินี่บ่ต้องซิมก็แซ่บค่ะ สูตรนี้ค่ะ เพิ่มไฟได้เลยค่ะ ผัดให้เครื่องเข้านะคะ ถ้าอยากได้น้ำอีกอะ เดี๋ยวน้ำหอยก็จะออกมานะคะ ค่ะ หอยก็เริ่มเข้าเครื่องแล้วนะคะ ตะกี้ก็แอบซิมมึงแล้ว โอ้แซ่บค่ะ แอบซิม อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะ เข้าเครื่องแล้วค่ะ ใส่ นางเอกลงไปค่ะ ไปหาพระเอกเลยค่ะ จวดค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยร้อนๆจ้ะ ปิดได้เลยจ้า เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะเนาะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวลงจานแล้วเราเบิ่งกันค่ะ มาแล้วค่ะ เทลงจานพร้อมเสิร์ฟนะคะเนาะ โป่งเลง โป่งลาง มานะคะ กินนำกันค่ะ โอ้ หลายเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เป็นได้จั่งใดค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ เอาใบโหระพาใส่ข้างหน้าอีกก็ได้ค่ะ เพื่อกลิ่นที่หอม ส่ำนี้ก็หอม ส่ำนี้ก็หอมคักแล้วค่ะพี่น้อง นี่โรยข้างหน้าอีกค่ะ คลุกคลิกนะคะ คลุกคลิก เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กินกันค่ะ กับข้าวสวยฮ้อนๆ นะคะเนาะ ไปค่ะ ค่ะ ช่อง Majung คนบ้านๆ นะคะเนาะ กะฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะคะเนาะ เดี๋ยวอีกบ่โดนเฮาก็สิพ้อกันคือเก่าค่ะ เดี๋ยวจะพาออกนอกพื้นที่ ออกสถานที่ เมื่อออกได้แล้วก็จะพาไปท่องเที่ยว พาไปกินไปเลาะนะคะ คือเก่านะคะเนาะ อันนี้ก็คึดฮอดนะคะเนาะ ทุกผู้ทุกคนนะคะ บ่ทิ้งกันค่ะ Majung คนบ้านๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ถึงจะบ่ได้ลงก่อนหน้านี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ จวดๆ ค่ะพี่น้อง